สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast ค่ะ ดิฉันแอนค่ะ สวัสดีค่ะ ยูค่ะ วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ยูว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยค่ะแอน เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะยู วันนี้เราจะมาพูดถึงลำดับ Fibonacci หรือ Fibonacci Sequence ซึ่งเป็นชุดตัวเลขที่ไม่ได้มีแค่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ แต่มันซ่อนอยู่ในปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสิ่งต่างๆ รอบตัวเราอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ ยูเคยได้ยินชื่อนะคะแอน แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วทำไมถึงเรียกว่ามหัศจรรย์ล่ะคะ แอนขอเท้าความก่อนนะคะว่า แอนเคยสอนคณิตศาสตร์มาบ้าง ก็เลยอินกับเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ ลำดับ Fibonacci เนี่ยมันคือชุดตัวเลขที่เริ่มต้นด้วย ศูนย์ กับ หนึ่ง หรือ หนึ่ง กับ หนึ่ง จากนั้นตัวเลขถัดไปจะเป็นผลรวมของ สอง ตัวเลขก่อนหน้าค่ะ อ๋อ เหมือน ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง แล้วก็หนึ่งบวกสองได้ สาม เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะยู นั่นแหละค่ะลำดับ Fibonacci ที่มันมหัศจรรย์ก็เพราะลำดับตัวเลขนี้ไปปรากฏอยู่ในสิ่งต่างๆ ทั่วไปในธรรมชาติเลยค่ะ ลำดับนี้ถูกนำเสนอโดยนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี ชื่อลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชี ในศตวรรษที่ สิบสาม ค่ะ เดิมทีเขาใช้มันอธิบายการเพิ่มจำนวนของประชากรกระต่าย แต่มันกลับถูกค้นพบว่ามีอยู่ในโครงสร้างธรรมชาติอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะแอน อยู่อยากรู้ อย่างแรกเลยคือ ดอกทานตะวันค่ะ ลองสังเกตการเรียงตัวของเมล็ดทานตะวันดูนะคะ มันจะเรียงตัวเป็นเกลียววนเข้าและวนออก ซึ่งจำนวนเกลียวที่วนไปทางขวาและทางซ้าย มักจะเป็นตัวเลขในลำดับ Fibonacci เช่น ยี่สิบเอ็ด กับ สามสิบสี่ สามสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบห้า กับ แปดสิบเก้า ค่ะ ว้าว จริงเลยไหมแอน ไม่เคยสังเกตเลยค่ะ ใช่ค่ะ หรืออย่างดอกไม้หลายชนิด ก็มีจำนวนกลีบดอกที่เป็นตัวเลข Fibonacci เช่น ดอกลิลลี่มี สาม กลีบ ดอกบัตเตอร์คัพมี ห้า กลีบ ดอกดาวกระจายมี ยี่สิบเอ็ด กลีบเป็นต้น Amazing มากค่ะแอน และไม่เฉพาะพืชนะคะ ในโลกของสัตว์ก็มีค่ะ อย่างการเรียงตัวของเปลือกหอย หรือแม้แต่โครงสร้างของพายุเฮอริเคนที่เป็นเกลียววน ก็ยังปรากฏสัดส่วน Fibonacci อยู่เลยค่ะ ยูเคยได้ยินว่ามันถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์หุ้น Forex หรือ Bitcoin ด้วยใช่ไหมคะแอน คือยูเคยเล่นพวกนี้อยู่เลยคุ้นๆค่ะ ใช่เลยค่ะยู นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Golden Ratio หรืออัตราส่วนทองค่ะ ซึ่งเป็นค่าประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปดศูนย์สามสามเก้า ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งได้มาจากการนำตัวเลขในลำดับ Fibonacci ที่อยู่ติดกัน มาหารกันเมื่อตัวเลขยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น แปด หาร ห้า เท่ากับ หนึ่งจุดหก สิบสาม หาร แปด เท่ากับ หนึ่งจุด หกสองห้า และ ยี่สิบเอ็ด หาร สิบสาม เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า ค่ามันจะเข้าใกล้ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ อ๋อ แล้วไอ้อัตราส่วนทองคำเนี้ยมันไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์พวก Forex ได้ยังไงคะแอน นักวิเคราะห์ทางเทคนิคเชื่อว่าอัตราส่วนนี้ปรากฏอยู่ในตลาดการเงินด้วยค่ะ เช่นในการเคลื่อนที่ของราคาหุ้น Forex หรือ Bitcoin รูปแบบของคลื่นราคาหรือว่า Elliott Wave มักจะมีสัดส่วนการขึ้นลงที่เป็นสัดส่วนทองคำเพื่อคาดการณ์แนวรับแนวต้าน หรือจุดกลับตัวของราคาค่ะ รวมถึงในงานศิลปะ สถาปัตยกรรมระดับโลกอย่างพีระมิด หรือภาพวาดของลีโอนาร์โด ดาวินชี ก็ยังปรากฏสัดส่วนทองคำนี้อยู่ด้วยค่ะ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์แล้วนะคะแอน มันคือรหัสลับของจักรวาลชัดๆ เลยค่ะ ใช่ค่ะยู นี่คือสิ่งที่ทำให้คณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ แล้ว Fibonacci เป็นเพียงหนึ่งในนั้นนะคะ ยังมีความมหัศจรรย์อื่น ๆ อีกเช่น อนันต์ หรือ Infinity ที่เป็นแนวคิดเรื่องความไม่มีที่สิ้นสุด หรือ Fractals หรือ Fractal ที่เป็นรูปร่างที่มีรายละเอียดซับซ้อนในทุกขนาด ไม่ว่าจะขยายเข้าไปเท่าไหร่ก็จะเห็นรูปแบบเดิมซ้ำๆ เหมือนกับกะหล่ำปลีบรอกโคลีหรือเกล็ดหิมะเป็นต้น น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะแอน เหมือนกับคณิตศาสตร์ มันเป็นภาษาที่จักรวาลใช้สร้างสรรค์สิ่งต่าง ๆ เลยนะคะ ใช่เลยค่ะยูนั่นแหละคือความงามที่แท้จริงของคณิตศาสตร์ การที่เราได้เรียนรู้เรื่อง Fibonacci และอัตราส่วนทองเนี่ย มันทำให้เราตระหนักว่าความสมมาตร ความเป็นระเบียบ และความงาม มันซ่อนอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา เพียงแค่เราเปิดใจสังเกต และมองให้ลึกซึ้งขึ้น เหมือนกับว่าทุกสิ่งในธรรมชาติมันมี pattern ของมันเองใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะยู มันทำให้เราเห็นว่าโลกใบนี้ไม่ได้เกิดมาแบบสุ่มๆ แต่มีความลงตัวและมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ในกฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์ค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามปลายเปิดให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า หลังจากที่ได้ฟังเรื่องความมหัศจรรย์ของ Fibonacci แล้ว คุณรู้สึกอย่างไรกับคณิตศาสตร์ และคุณคิดว่าการทำความเข้าใจรหัสลับของธรรมชาติเหล่านี้ จะช่วยให้เรามองโลกและชีวิตในมุมที่แตกต่างไปได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปมองโลกด้วยสายตาใหม่เลยค่ะแอนสำหรับวันนี้ ดิฉันแอน และยู ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ